สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Oppo นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นของเขาเลย นั่นก็คือเจ้า OPPO A ห้า X นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมาเนาะก็อยากจะนำเข้ามาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างกับเจ้า OPPO A ห้า X เครื่องนี้ครับผมนี่คือตัวกล่องของเขานะครับ OPPO A ห้า X ครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะระบุสเปคแบบคร่าวๆเนาะก็ทนน้ำทนฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบห้า นะครับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์เลยนะแล้วก็มาพร้อมกับชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ครับผมแล้วก็ในเรื่องความทนทานเนี่ยก็เกรดทหารเลยนะครับหน้าจอสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน nit ครับทุกคนตัวนี้นะครับผมขออนุญาตแจ้งราคาหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาวางจำหน่ายด้วยกันแบบสามรุ่นย่อยเลยนะครับทุกคนก็จะมีตัวแรมสี่ความจุ หกสิบสี่ กิกเนี่ยขายอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับตัวแรมสี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยจะขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวแรมหกความจุ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยจะขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะเป็นตัวแรมสี่ ROM หกสิบสี่ เนาะใครที่แบบเป็นแฟน Oppo อยู่หาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งานผมว่าเจ้า OPPO A ห้า X เนี่ยก็น่าสนใจนะเดี๋ยวมาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนเนาะก็โอเคครับผมแกะกล่องออกมาแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับแน่นอนเขาให้ตัวอุปกรณ์มาครบอยู่แล้วนะครับมีเคสซิลิโคนมาให้นะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือเนาะแล้วก็ตัวเคสซิลิโคนของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคครับนี่ไม่ได้เป็นแบบใสแล้วนะ ก็ถือว่างานดีครับสำหรับตัวเคสซิลิโคนของเขาแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องของเรานะครับที่ถูกห่อมาด้วยถุงพลาสติกแบบนี้เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะภายในกล่องของเขานะครับก็จะมีเข็มจิ้มถาดใส่ซิมมีสายชาร์จนะครับผมที่เป็นตัว Type A ตัว Type C นะครับเส้นใหญ่พอสมควรเพราะว่าตัวกำลังไฟของเขาเนี่ยมันสูงเนาะแล้วก็เขามาพร้อมกับหัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC ครับทุกคนอยู่ตรงนี้พร้อมเลยนะครับสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ยังให้หัวชาร์จที่แบบแรงมากๆอยู่นะครับสำหรับในเรื่องการใช้งานเนาะเรามาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับดีไซน์ตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับตรงขอบตรงนี้ก็จะมีความโค้งมนนะครับทุกคน นี่สวยงามประมาณนี้เลยเขาวางจำหน่ายด้วยกันสองสีนะครับก็จะมีสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินเข้มที่ผมถืออยู่ครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับทุกคนบางมุมเนี่ยก็จะเป็นสีดำเนาะบางมุมก็จะเป็นแบบ สีน้ำเงินนะครับฝาหลังเนี่ยจะเป็นพื้นผิวแบบด้านครับหยิบจับเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับตรงโมดูลกล้องก็จะมีความมันวาวแบบนี้นะครับทุกคนกล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลังหนึ่งตัวนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ Remote นะครับทุกคนมีแฟลช แอล อี ดี ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าเครื่องศูนย์ไทยก็จะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเลข IMEI มีตาคุดอยู่ตรงนี้เนาะตำแหน่งตัวปุ่มนะครับก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตรงพอร์ตของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับผมมี Type C มีไมค์สนทนาแล้วก็ตัวแจ็ค สามจุดห้า นะครับแล้วก็ ไล่มาทางด้านซ้ายมือนะครับผมซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งตัวถาดใส่ซิมนะครับเดี๋ยวลองจิ้มให้ดูว่าเขาใส่ได้แบบไหนบ้าง ตัวถาดใส่ซิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ triple slot เลยนะครับผมนาโนหนึ่งนาโนสองเพิ่ม micro SD card ได้ครับด้านบนว่างเปล่าไม่มีอะไรครับดีไซน์หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัวกล้องหน้าเจาะรูแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนใน rate ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ได้ดีไซน์หน้าจอกล้องหน้าเจาะรูแบบนี้แล้วเนาะตัวไซส์หน้าจอของเขานะครับจะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับแต่ว่า feeling ในการถือการหยิบจับเนี่ยคือกำลังพอดีเลยนะแน่นมือกระชับมือดีนะครับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ตัวเครื่องเนี่ยมีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรเองนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมเองครับก็ตัวเครื่องบางเบานะครับแต่ว่าแบตเยอะครับทุกคนถือว่าดีไซน์ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโอเคเลยนะครับในเรื่องตัวการใช้งานในเรื่องตัวเครื่องของเขาทำออกมาได้ดีครับทำออกมาได้ดีเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกคนเข้าหน้าจอแบบนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ซื้อมาในช่องทางออนไลน์นะครับจะได้รู้แบบวิธีการแอคเครื่องมันเป็นยังไงนะครับการเข้าหน้าจอมันเป็นยังไงเนาะก็กดถัดไปเรื่อยๆเลยครับ เราก็เลือก เนี่ยครับประเทศไทยแล้วก็เนี่ยครับกดถัดไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ตรงนี้นะครับใครที่มีอุปกรณ์เนี่ยจะโอนย้ายข้อมูลก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนผมเนี่ยจะข้ามไปก่อนนะครับทุกคน ก็ตรงนี้เขาก็จะให้จับ Wi-Fi เนาะเราก็สามารถที่จะกดข้ามไปได้เลยนะครับถ้าเป็นเครื่องใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะกดข้ามไปได้เลยนะแต่ถ้าเป็นเครื่องที่เราแบบเผลอรีเซ็ตเผลอตั้งค่าโรงงานแล้วลืมเอาพวก Gmail Gmail ออกเนี่ยเขาจะไม่ให้ข้ามนะครับทุกคน เนี่ยถ้าเป็นเครื่องใหม่หรือว่าเราลบ Gmail ออกแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราข้ามแบบง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องต่อเน็ตก็ได้นะครับ กำลังเตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมกับการใช้งานค่อนข้างเร็วเลยนะเนี่ย สำหรับการเข้าหน้าจอก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นท่าทางหรือว่าเป็นปุ่มนะครับเราก็เอาแบบพื้นฐานแล้วกันเป็นปุ่มนี่ครับผมเข้ามาแล้วครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า นะครับทุกคนเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลย แล้วก็กดเริ่มต้นการใช้งานเขาก็จะดึงพวกองค์พวกแอปแป๊บหนึ่งครับนี่เข้ามาแล้วครับตัวนี้นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะมีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน nit เลยนะก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ผมว่า คนที่ใช้งานในที่กลางแจ้งบ่อยๆหรือว่าคนที่แบบเป็นพี่ๆไรเดอร์อย่างเงี้ยนะครับขับรถไปด้วยใช้งานไปด้วยอันนี้คือโอเคเลยแล้วก็เขาสามารถที่จะมีโหมดในส่วนของตัวแบบใส่ถุงมือแล้วก็สามารถที่จะสัมผัสหน้าจอได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าให้มาดีเลยนะครับในเรื่องตัวสเปคของเขา ตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Snapdragon หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง นะครับทุกคนเป็นชิปตัวใหม่ไหมตัวใหม่เนาะเป็น Gen ใหม่เลยนะครับตัวผมเองเนี่ยยังไม่ไม่ได้ลอง test เลยเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปลองเล่นลองใช้งานเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังในคลิปรีวิวเต็มอีกทีนึงแล้วกันว่าการใช้งานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ในส่วนของตัวรุ่นที่วางจำหน่ายเนี่ยเขาวางจำหน่ายสามรุ่นย่อยเนาะก็จะมีตัวแรมสี่ความจุรอมหกสิบสี่กิกขายอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแรมสี่ความจุรอมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็แรมหกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ผมว่าตัวกลางเนี่ยตัว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้แรมสี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยน่าจะขายดีเพราะว่าความจำมันแบบกำลังพอดีนะครับ ก็เลือกตามการใช้งานของเราเลยเนาะใครที่แบบใช้งานไม่เยอะมากเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้ครับ ก็ประหยัดตังค์ตั้ง ห้าร้อย เลยนะครับผมก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ตัวชิปของเขาจากที่ผมได้สัมผัสตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยครับมีความลื่นไหล smooth ดีนะครับ ส่วนตัวหน้าจอก็ได้หน้าจอมาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น HD Plus ครับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ค่าความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพัน nit ครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ถุงมือแล้วก็สัมผัสหน้าจอได้ด้วยครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับพี่ๆไรเดอร์นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเนาะสำหรับการใช้งานตัวกล้องก็มาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลังตัวเดียวนะครับ ทุกคนก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนตัวเซนเซอร์ ไอ อาร์ Remote Control นะครับ ก็เอาไว้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้เขาเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ก็โอเค ถือว่ามีมาให้ใช้งานนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัว ยู ไอ การใช้งานของเขาหน่อยแล้วกันว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็แน่นอนมีโหมด Pro ครับ วิดีโอของเขานะครับ เราสามารถที่จะบันทึกสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ครับทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นภาพถ่ายปกติเนาะ ซูมสามารถที่จะ digital zoom สูงสุดได้ที่ สิบ เอ็กซ์ ครับ ซูม สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ยังเห็นรายละเอียดชัดๆแบบนี้อยู่นะ คมๆแบบนี้อยู่ แล้วก็มีในส่วนตัว retouch อยู่ตรงนี้ครับ สามารถที่จะปรับได้ มีฟิลเตอร์ครับอยู่ตรงนี้ เป็นในส่วนตัวฟิล์มเนี่ยครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้เนาะ พื้นฐานทั่วไปนะครับ ตัวคนปรับตัวความเบลอได้ ปรับตัว retouch ได้ครับ แล้วก็ฟิลเตอร์มีมาให้ใช้งานเหมือนกันครับสำหรับการถ่ายรูปคน สำหรับการถ่าย portrait แล้วก็โหมดเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้ครับ ก็โอเคครับสำหรับการใช้งานในเรื่องตัวกล้องก็มีฟีเจอร์ใช้งานได้พื้นฐานนะครับ ก็ครบดีนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่โอ้โห หกพัน มิลลิแอมเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะใช้งานเนี่ยทั้งวันแน่นอนครับ แล้วก็มาพร้อมกับชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC ครับ ซึ่งเป็นชาร์จที่เร็วมากๆ แล้วมือถือที่ขายใน rate ราคานี้แถมหัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ให้ด้วย อันนี้คือดีนะครับ ต้องชม Oppo เลยว่าเขาไม่หวงของนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย ถ้าเราใช้งานนานถึง ห้า ปีเนี่ยเขาการันตีเลยว่าตัวสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยก็คือมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้งานต่อได้นะครับผม ส่วนในเรื่องการเชื่อมต่อก็ สี่จี แอล ที อี ครับผมยังไม่ได้รองรับ ห้าจี เนาะ Wi-Fi เนี่ยจับได้ตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีในส่วนตัว Ultra Volume ที่สามารถเร่งเสียงมาที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆ กันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบห้า ครับผม แล้วก็ความทนทานเนี่ยมาตรฐานระดับทหารเลยนะครับ เอส จี เอส เลยเนาะ ก็แข็งแรงทนทานครับ ตัวขอบตัวเฟรมต่างๆเนี่ยออกแบบมาเพื่อซับแรงกระแทกครับผมสำหรับคนที่ใช้งานแบบสมบุกสมบันหรือว่าใช้งานในที่กลางแจ้งผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอนครับนี่คือเจ้า OPPO A ห้า X นะครับทุกคนก็เป็นสมาร์ทโฟนตัวเริ่มต้นของทาง OPPO นะครับถือได้ว่าดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับทำออกมาได้โดนใจแล้วก็สเปคการใช้งานเนี่ยถือว่าใช้งานได้นะครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแกะกล่องมาพูดคุยสเปคให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ